ถ้าจะพูดถึงอย่างนั้นจะเป็นเรื่องของการการพัฒนา ตัวทั้งทั้งวิทยาลัยเลยนะครับ เพราะฉะนั้นก็เลยเริ่มต้นจากการหาอาจารย์ full time เข้ามา แล้วก็เริ่มที่จะพัฒนาคุณภาพของการศึกษามาเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นไอ้จุดที่เด่นที่สุดของ CMMU เนี่ยก็คือเรื่องของการพัฒนาคุณภาพการศึกษาอย่างต่อเนื่อง ครับก็คิดว่าอันนี้เป็นจุดเด่นที่สุดเพราะว่าเราโฟกัสเรื่องของการศึกษาที่ให้กับกับอันที่หนึ่งต้องเป็น practical ด้วย นะอันที่สองต้อง well informed ใช่ไหมครับไม่ใช่ practical อย่างเดียว ถ้า practical อย่างเดียวเราก็ให้เฉพาะ นักธุรกิจมาสอนได้ แต่ไอ้ well informed เนี่ยหมายความว่า concept ที่เราสอนเนี่ยมันจะต้องได้รับการตรวจสอบอย่างเป็นระบบมาแล้วไม่ใช่มานั่งลองผิดลองถูกอีกต่อไป อะไรอย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นคิดว่าคุณภาพการศึกษานี่แหละเป็นจุดเด่นของ CMMU ครับก็รู้สึกว่า เด็กกล้าแสดงออกมากขึ้น ได้ดีขึ้นเขาก็ยกเขาไม่เข้าใจเขาเขาก็ยกมือขึ้นเขาก็ถามอย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้นคิดว่าไอ้ที่แตกต่างที่สุดเนี่ยคือคุณภาพในแง่ของ ตัวนักนักศึกษาเอง แล้วก็คุณภาพในแง่ของการสื่อสารภาษาอังกฤษ และประกอบกับมหาวิทยาลัยมหิดลเนี่ยเป็นมหาวิทยาลัยที่มีวัฒนธรรมแบบทำวิจัย นะครับเพราะฉะนั้นมันก็เลยกลายมาเป็นกลุ่มที่ทำเรื่องอย่างเงี้ยมาเรื่อยๆจนพัฒนามาเป็นศูนย์ ไม่ว่าจะเป็นศูนย์วิจัยภาวะผู้นำหรือว่าศูนย์อาเซียน เพื่อ การพัฒนาอย่างยั่งยืน เพื่อการศึกษาและพัฒนาอย่างยั่งยืนครับมันก็มีความเป็นมาประมาณอย่างเงี้ยนั่นก็คือสรุปก็คือว่า คนของเราเนี่ยมันเป็นคนที่ มีความสนใจเรื่องนี้อยู่แล้ว มาอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ดีคือมหาลัยมหิดล ซึ่งมีวัฒนธรรมวิจัยแบบคนดี แล้วก็วัฒนธรรมวิจัยแบบ มีวัฒนธรรมวิจัยนะมันก็เลยมันก็เลยกลายเป็น เจริญเติบโตขึ้นมาได้ถึงขนาดนี้ครับ